โรงเรียนบ้านจอมมณี ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือสถานศึกษาพอเพียง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านจอมมณีตั้งอยู่เลขที่ 56 หมู่ 4 ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เนื้อที่ 9 ไร่ 2 งาน 85 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 1 หมู่บ้าน คือบ้านจอมมณี หมู่ 4 ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม โรงเรียนบ้านจอมมณีมุ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียน ให้มีคุณภาพและมาตรฐาน พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต ทั้งยังเป็นการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันโรงเรียนจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 29 คน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 4 คน นำโดยนางกมลชนกศรีวงศา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจอมมณี โรงเรียนบ้านจอมมณีใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านจอมมณีได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขมาโดยตลอด โดยได้ดำเนินการดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบ 4 ด้าน คือ 1. ด้านนโยบาย ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านวิชาการ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการโครงงาน ตามนวัตกรรมการบริหารของโรงเรียน 2PS Model การพัฒนารูปแบบโรงเรียนขนาดเล็ก จากภาคีความร่วมมือ โดยใช้โครงงานเป็นฐานบนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เช่น การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงไก่ไข่ การทำเสวียนไม้ไผ่ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การทำน้ำกระเจี๊ยบ กล้วยฉาบ แซนด์วิช วุ้นปีโป้นมสด ทำให้ผู้เรียนนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี 3. ด้านงบประมาณ มีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน นำผลผลิตมาติดตามและมาพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านจอมมณีได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตั้งประกอบทั้ง 4 ด้าน คือ 1. การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2. การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำ จัดหาและพัฒนา พร้อมทั้งเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การวัดและการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม มีการรายงานผลและนำผลมาปรับปรุง พัฒนาในการจัดกิจกรรมเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุม 3 องค์ประกอบดังนี้ 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนว เพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิต ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนได้เรียนรู้วางแผนชีวิตของตนเอง ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้เรียน ให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม 2. กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของการพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียน จัดทำชุมนุมเพื่อพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียน เกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งโรงเรียน ชุมชนและสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านจอมมณีได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงานโครงการในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจและความตระหนักในคุณค่า ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนความรู้ ทักษะและความสามารถ เพื่อประยุกต์ใช้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการปฏิบัติหน้าที่และการดำรงชีวิต 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมการดำรงชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงขยายผล ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 5 ผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านจอมมณี ประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมการศึกษา สามารถมองเห็นภาพแห่งความสำเร็จได้ดังนี้ 1. ด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านจอมมณีเป็นสถานศึกษาที่สะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม จนได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ปีงบประมาณ 2564 และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปีพ.ศ. 2564 2 ปีซ้อน 2. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักการไปปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา เป็นแบบอย่างในการบริหารสถานศึกษา จากการสร้างนวัตกรรมต้นแบบที่ดี 2PS Model มาใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา ตลอดจนเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คุณธรรมนำความรู้ในการดำเนินชีวิต 3. ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี 4. ด้านผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านจอมมณี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 1 เป็นโรงเรียนที่ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้โรงเรียนของเราพร้อมแล้วในการก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะสร้างผลผลิตทางด้านวิชาการ ภายใต้3ห่วง2เงื่อนไข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป